ทุกวันนี้ผมอยู่กับแม่ผมเลี้ยงแม่ผมสบายผมวางแผนชีวิตผม
อ๋อ
ให้รัดกุมให้มันมั่นคงอ่ะเราไม่เวอร์ไม่ตามเขาอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทุก
แล้วการกินอยู่ไม่ฟุ้งเฟ้อใช่ไหม
โอ้โหการกินอยู่ก็อุดมสมบูรณ์เลี้ยงแม่อย่างดีให้ค่าตัวแม่ไปใส่บาตร
เหรอคะ อ๋อไม่ได้
แม่อยากกินอะไรบอกเราเราจัดให้หมด
ก็คือ
แม่ผมมาเลี้ยงแม่ผม
แม่อยู่ที่ไหนคะ
เนี่ยอยู่รังสิตเนี่ย
อยู่รังสิตอายุเยอะหรือยังคะ
อ๋อ84
อ๋อดีจังเลยนะเลี้ยงแม่
ครับพอแฟนผมตายผมก็เลยอยากได้อะไรผมก็ปลงหมดเลยนะ
เนาะ
ผมกลับมาดูแลแม่ผมดีกว่าบ้านปลายเดี๋ยวแม่ผมก็จากผมแล้วอยากได้อะไรขอให้บอกผมให้
อ๋อ จริงๆทำไมดีจังเลยเนาะแล้วก็เลี้ยงแม่อย่างเต็มที่เลยเนาะแบบไม่ให้อดอยากใช่ไหม
โอ้โหเตะ ให้ใส่บาตรทุกวันพอผมเข้าบ้านแกก็ออกแล้วเดินตักตักไม่ให้นั่งโมอไซค์ด้วยนะให้ออกเต้นมันจะได้ยืดจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย
อ๋อ อ่า อ๋อจะได้ แข้งขาจะได้นั่นเนาะ84 ปีก็เยอะเหมือนกันเนาะ
โอ้โหแต่ยังแข็งแรงนะทำกับผมกับข้าว
ค่ะ อ้วนหรือผอมคะ
หอมหอม
อืมอันนี้แม่ก็81เหมือนกัน แต่แกก็ผอมๆแหละ โชคดีนะยังมีแม่ให้ดูแลเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็อยู่ด้วยกันสองคนนะก่อนจะออกขับรถเคาะหัวขอพร
ค่ะ เออ ค่ะ
เราก็จับขาแกมาไว้บนหัวมาแปะหน้าแปะตาเราบุญบารมี
อ๋อเหรอคะ อ๋อไม่ได้รังเกียจอะไรที่จะเอาเท้าแม่มาใส่หัวลูกเหรอคะ
ไม่มี ผมจำได้หมด
เหรอคะ
ครับ
ทำอ๋อทำเป็นสิริมงคลใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อดีมากเลย